พรบกัญชามีแนวโน้มไม่ผ่านความเห็นชอบจากสภาชุดนี้ หลังจากการประชุมสภาล่มครั้งแล้วครั้งเล่า การประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่ ยี่สิบสอง โดยนายสุชาติตันเจริญทำหน้าที่ประธานการประชุมตามระเบียบวาระ ซึ่งเริ่มที่การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติกัญชากัญชง ต่อจากการประชุมสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งค้างอยู่ที่การลงมติในมาตรา สิบเอ็ด ประธานเรียกสมาชิกแสดงตนเพื่อนับองค์ประชุม ใช้เวลานาน ยี่สิบ นาที ปรากฏว่ามีสสแสดงตน สองร้อยยี่สิบ คน ประธานจึงเดินหน้าการลงมติมาตรา สิบเอ็ด หลังจากนั้นมีจำนวนผู้ลงมติ สองร้อยสาม คน เห็นชอบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เสียง ไม่เห็นชอบ สี่ เสียง งดออกเสียง ยี่สิบสี่ เสียง ถือว่าไม่ครบองค์ประชุม ประธานจึงสั่งปิดการประชุม
ก็จำนวนต้องครบองค์ประชุมด้วยนะครับ เคยมีศาลฎีกาพิพากษาไว้ด้วยครับ เพราะฉะนั้น การลงมติตรงนี้ถือว่าไม่ครบองค์ประชุมนะครับ ขอบพระคุณครับ ขอปิดประชุมครับ